ยินดีต้อนรับช่องที่จะพาคุณเข้าสู่โลกจินตนาการอันไม่มีที่สิ้นสุด หากพร้อมรับชมรับฟังกันแล้วขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องขอคนละหนึ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
ตอนที่ 32 ทุ่งแห่งความสิ้นหวัง ไอหมอนั่นมันประหลาด กำลังทำอะไรของมันวะ หรือว่ามันเป็นคนบ้า ดูท่าทางก็เหมือนนะ พวกเราเดินต่อไปกันเถอะ ชาวเมืองทุกคนต่างหวาดกลัวและหลีกเลี่ยงชายผู้นั้น พวกเขาคิดว่าถ้าเข้าไปใกล้เขาแล้ว จะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น เขาดูอันตราย และดังนั้นชาวเมืองจึงตัดสินใจว่าหลีกเลี่ยงเขาเสียดีที่สุด ชายคนนั้นคือวีด และเขาก็กำลังกระโดดโลดเต้นพร้อมกับตะโกนเสียงดัง ฮ่ากกก การกระโดดและเสียงกรีดร้องที่ผิดปกติของเขาทำให้คนเดินถนนทุกคนหวาดกลัวหนีหายไปโชคดีที่เขาซ่อนตัวอยู่ระหว่างโบสถ์สองแห่งของเฟรยา หากเรื่องนี้เกิดขึ้นบนถนนที่พลุกพล่าน วิดีโอที่เขากำลังอาละวาดคงถูกโพสต์ลงบนเว็บไซต์ต่างๆ มากมายอย่างแน่นอน โอ้ วีถึงกับร้องไห้ออกมาเมื่อจบลงฉันพลาดโอกาสไปแล้ว ในโมรา ขณะที่วีเดกำลังจะกลับไปยังเมืองเสรีสมเองผ่านประตูเทเลพอร์ต แสงเรืองรองก็ส่องผ่านช่องว่างมิติ แล้วความคิดหนึ่งก็แวบเข้ามาในหัวของเขา ตอนนี้ฉันจะไม่สามารถเพลิดเพลินกับผลของมังกรน้ำแข็งและเทพธิดาน้ำแข็งได้อีกต่อไปแล้ว ครืดวีใช้เวลาทั้งเดือนสร้างรูปปั้นสองรองในจังหวัดโมรา รูปปั้นมังกรน้ำแข็งเป็นสุดยอดฝีมือของเขา รูปปั้นขนาดมหึมางดงามไม่ด้อยไปกว่าผลลัพธ์ที่มันมอบให้เลย ทำไมฉันถึงไม่เอารูปปั้นติดตัวไปด้วยนะ แน่นอนว่าวีไม่ได้คิดถึงรูปปั้นมังกรน้ำแข็ง แต่เป็นรูปปั้นเทพธิดาน้ำแข็งต่างหาก ท้ายที่สุดแล้ว หากรูปปั้นที่สามารถเพิ่มอัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตและมานาขายได้ จะต้องได้กำไรมหาศาลอย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้น ผลของรูปปั้นยังทำงานโดยอิสระ และหากคุณใช้กำไลแหวนหรือบับอื่นผลของมันก็จะซ้อนทับกันได้ จริงอยู่ที่รูปปั้นนั้นทำจากน้ำแข็งและในที่สุดก็จะละลาย แต่ถ้าคุณใช้เวทมนต์ คุณก็สามารถรักษามันไว้ได้ พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าเขาจะทำเงินได้เท่าไหร่หากมันถูกขายไป ฮ่า ฉันมันดีเกินไป ซื่อตรงเกินไป ตอนนี้ฉันกำลังเสียเงินเพราะมัน วีได้ทุบพื้น กระโดด และตะโกนด้วยความโกรธ แต่ก็สายเกินไป เขาเลือกเส้นทางของคนดีและซื่อตรง วีได้คิดว่าเขาเป็นคนโง่ เขาอยากจะเป็นคนโหดร้ายและไม่ซื่อสัตย์ แต่ร่ำรวยและหน้าด้าน ชีวิตที่ซื่อสัตย์นั้นไม่คุ้มค่าที่จะแสวงหา มันไม่เคยสายเกินไปที่จะกลายเป็นคนร้ายแม้ว่าความไม่พอใจในการเป็นประติมากรของเขายังไม่หายไปหมด แต่เมื่อเห็นข้อได้เปรียบ เขาก็จะไม่ยอมแพ้มันอีก วีจะตั้งเป้าหมายในชีวิตอีกครั้ง ขณะที่วีเดกำลังคร่ำครวญ อันเวนและนักบวชที่กลับมากับเขาที่สำนักแห่งเฟเนีย ยืนมองพฤติกรรมแปลกประหลาดของเขาด้วยสีหน้าขมวดคิ้วและหวาดกลัว พวกเขากำลังถอยหลังช้าๆ แม้แต่ NPC ก็ยังเมินเฉยบี วีจัดเสื้อผ้าเพื่อสร้างภาพลักษณ์ของฮีโร่ผู้ลงโทษคนชั่วและดำเนินการลงโทษจากสวรรค์และเผยแพร่พระเกียรติของเทพธิดา เอาละพวกเราควรไปพบมหาปุโรหิต ล้อมรอบด้วยนักบวชวีได้เข้าไปในโบสถ์คราวนี้เขาเข้าไปทางประตูข้างเพื่อไม่ต้องต่อแถวผู้เล่นที่บริจาคเงินเพื่อขอพรจากนักบวชภายในโบสถ์ มหาปุโรหิตกำลังรอเขาอยู่แล้ว วีหยิบมงกุฎสีขาวบริสุทธิ์ประดับประดาด้วยอัญมณีล้ำค่าออกมา ขณะที่เขามอบมันให้กับมหาปุโรหิต เขาก็กล่าวอย่างเคร่งขรึมว่ามงกุฎแห่งฟาโกกลับคืนมาแล้ว โอ้ ขอบคุณ ท่านช่างเป็นผู้กอบกู้แห่งคณะสงฆ์อย่างแท้จริง ท่านนำจอกแห่งเฟยากลับคืนมาแล้ว บัดนี้ยังนำมงกุฎแห่งฟาโกกลับมาอีกด้วย ท่านได้ทำภารกิจสำเร็จ คืนมงกุฎแห่งฟาโก โบราณวัตถุชิ้นสุดท้ายของเทพธิดาที่คณะสงฆ์สูญเสียไปในช่วงความไม่สงบ ตระกูลแวมไพร์นำโดยโซทริได้ยึดครองมงกุฎศักดิ์สิทธิ์อย่างชั่วร้ายและเก็บรักษาไว้ในจังหวัดโมรา พวกมันครอบครองดินแดนทางเหนือ สะสมพลังรอคอยการกลับมาของนักเวทมนต์ดำบันกัน การทำลายล้างตระกูลแวมไพร์ได้ทำให้กองทัพแห่งความมืดอ่อนแอลงอย่างมาก มงกุฎแห่งฟาโกเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจศักดิ์สิทธิ์และความสง่างามของคณะสงฆ์ การนำมงกุฎกลับคืนมา ท่านได้เพิ่มสถานะของคณะสงฆ์อย่างมาก ค่าชื่อเสียงของท่านเพิ่มขึ้น 1,200 บวก 1,200 ค่าชื่อเสียง ความคุ้นเคยกับคณะสงฆ์เพิ่มขึ้น 31 อิทธิพลของคณะสงฆ์เพิ่มขึ้น 2,200 คณะสงฆ์แห่งเฟรยาสามารถพบได้ในศาสนาประจำรัฐแล้ว อิทธิพลของคณะสงฆ์แห่งเฟรยา 4,600 เสิร์ฟ2 การทำภารกิจนี้สำเร็จทำให้ท่านมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคณะสงฆ์แห่งเฟรยา Level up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  9 เลเวลสำหรับการทำภารกิจระดับปีสำเร็จ วีเทพอใจเขาใช้เวลาหลายเดือนทุกข์ทรมานเพื่อพยายามเอามงกุฎแห่งฟาโกกลับคืนมาโบราณวัตถุชิ้นนั้นไม่ง่ายเลย ที่จะได้คืน มหาปุโรหิตมอบน้ำยา 30 ขวดให้วีดซึ่งบรรจุของเหลวสีขาวและสีแดง คณะสงฆ์แห่งเฟรยารู้สึกขอบคุณท่านอย่างยิ่ง นี่คือน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์และยาฟื้นฟูพลังชีวิตระดับสูง โอ้ขอบคุณครับ ข้าทราบดีว่ามันน้อยนิด แต่ข้ามั่นใจว่ามันจะเป็นประโยชน์ในยามฉุกเฉิน ขอบคุณครับ วีถึกรับของขวัญอย่างระมัดระวังและใส่ลงในกระเป๋าของเขา ยาโพชั่นมีราคาแพง และวีดไม่เคยใช้มาก่อน ในขณะนั้น ยาฟื้นฟูพลังชีวิตในเกมมักถูกใช้โดยพวกโจรและฆาตกรเช่นพวกติวิชีผู้เล่นทั่วไปมักจะไม่ใช้ยาโพชั่น เพราะเมื่อเลเวลสูงขึ้น พลังชีวิตก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย และดังนั้นจึงต้องการยาโพชั่นที่แพงกว่า คนที่ไม่ค่อยใช้ยาโพชั่นขณะล่าสัตว์มีน้อยมาก แต่ความจริงที่ว่ามันสามารถช่วยในกรณีฉุกเฉินได้นั้นเป็นความจริงนั่นคือเหตุผลที่ผู้เล่นเกือบทุกคนมียาโพชั่นติดตัวไว้เพื่อเหตุฉุกเฉิน แล้วข้าจะมอบชุดเกราะให้ท่านด้วย วีได้รับรางวัลคล้ายกันจากการนำจอกศักดิ์สิทธิ์กลับคืนมา ตั้งแต่ชุดเกราะไปจนถึงดาบของปากาธา ดังนั้น รางวัลสำหรับการนำโบราณวัตถุกลับคืนมาจึงไม่เปลี่ยนแปลง เพียงแต่คุณจะได้รับเงินบ้าง แต่นักบวชยังไม่จบ สิ่งนี้เก็บฝุ่นอยู่ในคลังมานาน โดยอาชีพของท่านประติมากรมันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่าน ท่านได้รับเข็มขัดหนังปริศนา เมื่อมือของวิดิได้รับวัตถุที่ไม่รู้จัก สิ่งแรกที่เขาต้องการทำคือตรวจสอบมัน คงจะแย่ถ้ามีคำสาปหรืออะไรติดอยู่ ระบุ เข็มขัดหนังไวเวิร์นแดง ความทนทาน เศษ60ส่วน60 ป้องกัน 22 เข็มขัดหนังที่ทำจากหนังของไวเวิร์นบิน ไวเวิร์นแดงหายากมาก บางคนถึงกับสงสัยในการมีอยู่ของมัน การสวมเข็มขัดนี้เป็นที่สนใจอย่างมากของนักผจญภัยหลายคน เข็มขัดหนังมีความทนทาน แข็งแรง น้ำหนักเบา และสวมใส่สบาย ยึดติดกับร่างกายอย่างแน่นหนา ช่วยให้คุณวางเครื่องมือของประติมากรได้อย่างสะดวก ตรงกลางเข็มขัดมีรูปไวเวิร์นที่โดดเด่น ซึ่งสร้างโดยปรมาจารย์เดอคาลามา ข้อกำหนด เลเวล150 อาชีพ ประติมากร ผล เสน่ห์บวก15 พลังบวก10 ความคล่องแคล้ว บวก30 ชื่อเสียง บวก30 การออกแบบประติมากรรม บวก7%เมื่อสวมเข็มขัดนี้ ประติมากรรมใดๆ ที่สร้างขึ้นจะได้รับค่าชื่อเสียงเพิ่มขึ้น 5 วีได้เงียบไปอย่างครุ่นคิด สำหรับการทำภารกิจระดับ B เขาคาดหวังว่าจะได้รับบางสิ่งที่พิเศษ ไม่ใช่ว่าค่าสถานะของวัตถุนั้นไม่ดี สิ่งที่ทำให้เขาคุ้นเครื่องคือชื่อผู้สร้าง เดอคาลามหนึ่งในปรมาจารย์ประติมากรแห่งทวีปแวร์ซายและเข็มขัดของเขาก็อยู่ในมือของวีได้แล้ว อย่างไรก็ตาม วีได้ค่อนข้างผิดหวัง เข็มขัดนี้จะมีมูลค่าเพียง 10,000 วอนเนื่องจากขาดช่างแกะสลัก ผลของเข็มขัดจึงไม่มีประโยชน์ต่อสาธารณะ ในทางกลับกัน หากเขาวิ่งหนีไปพร้อมกับมงกุฎ เขาก็อาจจะขายมันได้ถึง 1.1 ล้านวอน โดยไม่รอคำตอบ มหาปุโรหิตกล่าวต่อว่า พวกเราขอขอบคุณท่านจากใจจริง ขอให้พรของเทพธิดาจงสถิตอยู่กับท่านเสมอ หากท่านได้รับบาดเจ็บหรือถูกคำสาปใดๆก็ตามเมื่อใดก็ได้ จงมาหานักบวชแห่งคณะสงฆ์และเราจะให้ความช่วยเหลือโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และบัดนี้ท่านสามารถใช้ประตูเทเลพอร์ตที่โบสถ์เฟรยาแห่งใดก็ได้ตามสะดวก ขอบคุณครับ มหาปุโรหิตถอนหายใจลึก ดูเหมือนว่าตลอดเวลานี้เขากำลังคิดถึงเรื่องอื่นอยู่ โบราณวัตถุสามชิ้น สัญลักษณ์สามประการ ความเจริญรุ่งเรืองอำนาจและความมั่งคั่งทั้งหมดกลับคืนมาแล้ว วันนี้ เทพธิดา เช่นเดียวกับเมื่อก่อนส่องสว่างนำทางนักรบศักดิ์สิทธิ์ พลังของพาลาดินและนักบวชได้รับการฟื้นฟูด้วยอำนาจพลังและฤทธิ์เดชจากสวรรค์ และบัดนี้เราสามารถต่อสู้กับกองกำลังแห่งความชั่วร้ายได้อย่างทัดเทียมกัน แต่พวกอันเดดก็ไม่ได้หลับไหล ในรายงานล่าสุด พาลาดินกล่าวว่าในดินแดนทางเหนือที่แห้งแล้งกำลังจะมีการรวมตัวของกองทัพใหม่ของผู้ติดตามบันกัน กองทัพแห่งความมืดของราชันลิทกำลังรวบรวมพวกอันเดดอัศวินแห่งความตาย และวิญญาณชั่วร้ายอื่นๆ ทั่วทวีป ยิ่งไปกว่านั้น ด้วยคำสัญญาแห่งความเป็นอมตะ ผู้คนจำนวนมากจึงเข้าร่วมกองทัพด้วยความสมัครใจ และในไม่ช้าพวกเขาก็จะกลายเป็นกองทัพที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ ยิ่งทหารตายจากการต่อสู้กับวิญญาณชั่วร้ายมากเท่าไหร่ ศัตรูก็จะยิ่งเติบโตเร็วขึ้นเท่านั้น หลังจากรายงานแรกเกี่ยวกับการฟื้นคืนชีพของกองทัพก็มีรายงานใหม่เกี่ยวกับการเพิ่มขึ้นของกิจกรรมของนักเวทมนต์ดำที่บูชาเทพเจ้าแห่งความมืดกิจกรรมดังกล่าวบ่งชี้เพียงสิ่งเดียว กองกำลังแห่งความชั่วร้ายกลับมายังดินแดนแห่งทวีปแวร์ซายแล้วกำลังจะมีบางสิ่งเกิดขึ้น ปิง ภารกิจไหม กองกำลังแห่งความมืดฟื้นคืนชีพในทุ่งแห่งความสิ้นหวัง นักเวทมนต์ดำผู้รับใช้บันกันและเทพเจ้าแห่งความมืดเบนเซบับเริ่มรวบรวมกองทัพอันเดดใหม่ไม่ทราบว่านักเวทมนต์ดำที่รับใช้ในวิหารแห่งแสงได้หันมาบูชาเทพเจ้าแห่งความมืดหรือไม่ แต่ถ้าเป็นเช่นนั้น พวกเขาเช่นเดียวกับพวกกบฏจะถูกส่งไปยังพวกเอลดำในทุ่งแห่งความสิ้นหวัง จงตามหาและสังหารพวกนอกรีตเหล่านี้ อย่าปล่อยให้พวกมันสร้างกองทัพอันเดดไหม หากท่านไปที่วิหารแห่งอาณาจักรโรเซนไฮท่านจะพบข้อมูลและกองกำลังสำหรับภารกิจนี้ ความยาก B รางวัล ไม่ทราบ บทลงโทษสำหรับการปฏิเสธหรือล้มเหลวในภารกิจ ความสัมพันธ์กับคณะสงฆ์แห่งเฟรียจะลดลงเหลือ0ค่าชื่อเสียงจะลดลง 3,000 ลบ 3,000 ค่าชื่อเสียง วีชิถอนหายใจ อีกภารกิจระดับ B แล้ว อย่างน้อยคราวนี้ก็ไม่มีกำหนดเวลาเขาพูดพร้อมถอนหายใจเศร้าๆ ดินแดนแห่งความสิ้นหวังตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของอาณาจักรโรเซนให้การเดินทางไปที่นั้นคงจะยาวไกล และแน่นอนว่าจะมีสัตว์ประหลาดอันตรายมากมาย โดยทั่วไปนั่นจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น จนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีแผนที่ที่แม่นยำของทวีปแวร์ไซเลย แต่แม้ในงานแปลกๆ ที่ผู้เล่นทำไว้บ้างเล็กน้อยพื้นที่ของทุ่งแห่งความสิ้นหวังก็ใหญ่กว่าอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุด และทรงอำนาจที่สุดแห่งหนึ่งในใจกลางทวีปนั่นคือ อาณาจักรเบล ฉันจะจัดการกับพวกนักเวทมนต์ดำ ท่านได้ยอมรับภารกิจแล้ว ขอบคุณทหาร มหาปุโรหิตกล่าวอย่างมีความสุข หลังจากวลีนั้น นักบวชก็ไม่ได้สนใจการปรากฏตัวของวีเดอีกต่อไป และวีเดก็ออกจากสำนักอย่างเงียบๆ มาพันทำธุรกรรมเสร็จในหมู่บ้านใกล้เคียง และค่อยๆ กลับไปยังเมืองเสรีสมเอริน ในขณะนั้นเองที่เขาได้ยินเสียงที่คุ้นเคย เสียงที่เขาคิดถึงอย่างมาก เฮมาพัน ใช่ โอวีด ฉันนึกว่านายตายไปแล้ว ตอนนี้นายอยู่ที่ไหน ทุกอย่างจบลงด้วยดี ฉันอยู่ที่โบสถ์เฟรยา มาที่นี่สิ ได้เลย กำลังไปเดี๋ยวนี้แหละ มาพันวิ่งเหมือนลมพัด เพียงแค่10 นาทีเขาก็มาถึงวัด ท้ายที่สุด วิดเพิ่งกลับมาจากภารกิจระดับบีมาพันไม่แม้แต่จะขายสินค้าของเขา เขาทิ้งเกวียนไว้ในที่เช่าและวิ่งไปที่วัด ไม่ได้มาคนเดียวด้วย เขายังมาพร้อมกับสาวสวยคนหนึ่ง มาพันมีคำถามมากมายอยู่ในหัว แต่ธรรมเนียมไม่อนุญาตให้เขาถาม เขาแนะนำเพื่อนร่วมทางของเขาก่อน วีดนี่คือฮวารยอง เพื่อนร่วมทางของฉัน ยินดีที่ได้รู้จักครับ ผมชื่อวีด สวัสดีค่ะ ฉันได้ยินเรื่องของคุณมาเยอะเลยค่ะ ในช่วงที่วีดไม่อยู่ มาพันได้พบเพื่อนร่วมเดินทาง แต่เธอมีอาชีพที่แปลกประหลาดมาก วีดีนายจะต้องแปลกใจ ฮวารยองเป็นนักเต้น เธอเป็นนักเต้นเหรอ ฮวารยองยิ้มอย่างน่ารัก เธอกล่าวว่า ถือว่าฉันเป็นเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งก็ได้ค่ะ แทนที่จะปั้น ฉันเต้นซึ่งจะบับปาร์ตี้ของฉัน และทำให้ศัตรูเสียสมาธิค่ะ มันยากไหมครับ ไม่เลยค่ะ ตรงกันข้าม มันน่าสนใจมากค่ะ ฉันชอบเต้นค่ะ คุณสมบัติหลักของนักเต้นคือการทำให้ศัตรูมึนงง เมื่อเธอเริ่มเต้น สัตว์ประหลาดจะเสียขวัญและอ้าปากค้างด้วยความมึนงง เราสามารถพูดได้ว่านี่คือหนึ่งในคลาสลับในเกม น่าสนใจที่เธอสามารถทำให้ศัตรูที่เลเวลสูงกว่าเธอมากมึนงงได้ ซึ่งเลเวลของเธอคือ 175 อย่างไรก็ตาม ค่าใช้จ่ายในการทำให้ศัตรูจำนวนมากมึนงงนั้นสูงมาก มานาจะถูกใช้ไปมาก ข้อเสียในอาชีพของเธอคือพลังโจมตีและป้องกันที่อ่อนแอ เธอมีเพียงมีดเล่มเล็ก และเมื่อการเต้นรำหยุดลง สัตว์ประหลาดก็จะฟื้นคืนสติอย่างรวดเร็ว ดังนั้นหากไม่มีปาร์ตี้ไปล่าด้วยกันก็จะยากมาก แม้ว่าในกลุ่มพรสวรรค์ของเธอก็จะเปล่งประกาย มาพันบอกว่าในขณะที่วีดไม่อยู่ พวกเขาเดินทางไปด้วยกันไปยังหมู่บ้านใกล้เคียง และเมื่อสัตว์ประหลาดโจมตีฮวารยองก็จะเต้น ทำให้ศัตรูหมดความต้องการที่จะต่อสู้ ในขณะที่มาพันจัดการเกวียนได้อย่างรวดเร็วและวิ่งหนีไป ประติมากร พ่อค้า และตอนนี้ก็มีนักเต้น มันยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆผิดฮิต ในหน้าเว็บไซต์อาร์ลมีตำนานเล่าขานถึง การบรรจบกันของช่างฝีมือและอาชีพอื่นๆ ว่ากันว่าผู้เล่นไม่กี่คนที่ประกอบอาชีพที่ไม่เป็นที่นิยมได้มารวมตัวกันเป็นกลุ่ม เมื่อพวกเขาร่วมมือกันพวกเขาสามารถเพิ่มขีดความสามารถของแต่ละคนให้สูงสุด และปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มศักยภาพพวกเขาสามารถเอาชนะสัตว์ประหลาดใดๆ และทำภารกิจใดๆ ได้สำเร็จ และด้วยเหตุนี้จึงเกิดเป็นตำนานขึ้น ไม่มีใครรู้ว่าตำนานนั้นมาจากไหนและน่าเชื่อถือแค่ไหนมันเป็นเพียงหนึ่งในนิทานเปรียบเทียบที่ผู้คนได้ยินจากการเดินทางจากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่งในช่วงแรกๆของอาร์ลอ แล้วบางทีมันอาจจะเป็นแค่นิทาน โดยปกติแล้วสัตว์ประหลาดจะพุ่งเป้าไปที่ภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุด และพวกเขาก็จะทำลายสัตว์ประหลาดนั้น ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงเป็นกลุ่มแรกๆ ที่ level up และเป็นกลุ่มแรกๆ ที่ได้รับของรางวัล นั่นคือเหตุผลที่ผู้เล่นที่มีค่าสถานะการต่อสู้ต่ำจึงล้าหลังอย่างรวดเร็วในกลุ่ม พวกเขาแทบไม่มีประโยชน์และในความเป็นจริงเป็นอันตราย เนื่องจากสมาชิกในปาร์ตี้ต้องดูแลพวกเขา เฮ้อ มาพันถอนหายใจแล้วเดินไปหาวีกระซิบข้างหูเขาว่า ฉันได้ยินมาว่าเทคนิคดอนเนสตอของนายนั้นเป็นเอกลักษณ์และทรงพลังกว่าผู้เล่นคนอื่นๆ อย่างนั้นเหรอ ใช่แต่ไม่ใช่การเต้น นายรู้ไหมว่าฮวารยองกำลังเต้นอะไรอยู่ อะไรเหรอ Korean Street Dance โอ้ วีเดกระแอม Korean Street Dance แสดงเมื่อเข้าใกล้พวกออกหรือออกเกอร์ แก้มของฮวารยองแดงก่ำ เมื่อก่อนฉันไปคลับบ่อยๆ ฉันชอบเต้น และตอนนี้ฉันหยุดไม่ได้แล้ว แค่นั่นแหละ แต่มาพันก็ทนไม่ไหวที่จะถามอีกต่อไปและกล่าวว่าเอาล่ะ บอกฉันมาสิว่านายหายไปไหนมา3 เดือน มันเป็นภารกิจแบบไหน นายทำสำเร็จไหม วีริกิมอีกไม่นานนายก็จะรู้ คือ ทุกอย่างเริ่มต้นที่โมรา ได้ยินเรื่องนักผจญภัยวีตึกไหม เขาทำได้ดีมาก เขาเอามงกุฎแห่งฟาโกกลับมาได้ ลองคิดดูสิ พูดได้เลยว่าตระกูลแวมไพร์เป็นกำลังสำคัญของบัลกัน พวกเขาว่ากันว่าวีดนักรบ ด้วยความกลมกลืนที่สมบูรณ์แบบของศรัทธาและศิลปะ จัดการพวกมัน นายเคได้ยินเรื่องวีเตอร์คนนี้ไหม ตลาดร้านค้า เปลี่ยนจอด โรงเตี๊ยม โรงแรม และกี่รถ NPC ทุกคนเริ่มพูดถึงวิทหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็เริ่มพูดถึงเรื่องนี้ในสมาพันธรัฐอังกฤษด้วย เขาว่ากันว่าในโมรามีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น วีเดได้ทำคุณประโยชน์อย่างใหญ่หลวงให้กับคณะสงฆ์แห่งเฟเรีย ชายชื่อวีด วีด แล้วข่าวก็มาถึงอาณาจักรโรเซนไฮ นายรู้ไหมว่าวีดมาจากอาณาจักรของเรา อะไรนะ นายไม่เคยได้ยินเรื่องเขาเลยหรอ นั้นฟังนะ แม้แต่ NPC ในประเทศและทอน ฮาปัน ฟาลามก็ยังพูดคุยถึงวีรกรรมของวีด อีฮยอนออกจากอาลัวและปีนออกจากแคปซูล สิ่งแรกที่อีฮยอนทำคือเข้าไปที่เว็บไซต์ประมูลและเปิดอีเมล กล่องจดหมายของเขามีข้อความเพียงฉบับเดียว เราขอเชิญท่านเข้าร่วมพันธมิตรมืดแห่งเกมเมอร์ เพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลรั่วไหลสู่สาธารณะ เราจึงคัดเลือกกลุ่มคนอย่างระมัดระวังเพื่อเข้าร่วมพันธมิตรของเรา ข้อมูลจะถูกให้ภายในอาร์ในทวีปแวร์ไซน์อันกว้างใหญ่ หรือในโลกแห่งความเป็นจริง สหภาพเกมเมอร์มืดของเราดำรงอยู่ทุกที่ที่มีที่มืด เรายินดีที่จะพบและพูดคุยกับท่านในสถานที่ที่ท่านต้องการ เราจะพยายามทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน และหากเราตัดสินใจว่าเราสามารถได้รับประโยชน์จากกันและกัน เราก็สามารถเป็นหุ้นส่วนที่ดีได้ อีฮยอนเพิกเฉยต่อจดหมายและเริ่มสร้างโฆษณาใหม่บนเว็บไซต์ประมูล ทุกสิ่งที่สามารถขายได้ด้วยเงินต้องขายทันที เพราะในอาร์โลก็มีระบบเศรษฐกิจแบบตลาด และราคาจะลดลงตามกาลเวลา นี่เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เนื่องจากจำนวนผู้เล่นที่เลเวล 200 เพิ่มขึ้นตามกาลเวลา ดังนั้นจำนวนผลิตภัณฑ์ระดับสูงก็เช่นกัน แม้ว่าอุปสงค์จะเพิ่มขึ้น แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะชดเชยราคาได้ ชุดเกราะของแวมไพร์ที่พบในจังหวัดโมรา อีฮยอนตั้งราคาเริ่มต้นไว้ที่ 100,000 วอนและราคาสิ้นสุดที่ 400,000 วอน ฉันว่ามันก็ปกตินะ ไม่ถูกแต่ก็ไม่แพง และในขณะเดียวกันก็เหมาะกับฉันด้วย เขาเริ่มจากชุดเกราะเพราะมีอยู่2ชุด แต่แล้วเขาก็เพิ่มเข้าไปอีก ฉันคิดว่าฉันสามารถขายดาบและแหวนของสันตะปาปาออกาธาได้ในราคาสูงกว่านี้ วัตถุธรรมดามีราคาตลาดที่กำหนดไว้ แต่ราคาของวัตถุที่ไม่เหมือนใครและหายากนั้นแตกต่างกันมาก มันขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่ต้องการวัตถุนั้น หากมีความต้องการสูง ราคาก็จะสูง คงจะดีถ้ามันขายได้ อีฮยอนโพสต์โฆษณาบนเว็บไซต์โลก็จากไป ตลอดทั้งคืนมีการถกเถียงกันอย่างตึงเครียด นี่แหละ โล แม่นแล้ว ไม่มีใครในเว็บไซต์ประมูลที่มีคะแนนระดับ3เพชรและชื่อเล่นเดียวกันอีกแล้ว วี เด็กกำลังขายสินค้าจริงจากอาร์ ว้าว น่าสนใจจัง หลังจากขายบัญชีเกมของเขาในทวีปแห่งเวทมนต์วีเด็กก็กลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง หลังจากซื้อบัญชีของเขาซีสตรีทมิกีก็ปล่อยรายการต่างๆ เกี่ยวกับทวีปแห่งเวทมนต์ และตอนนี้ไม่มีใครที่สนใจเกมที่ไม่รู้จักวีด และด้วยชื่อล็อกอินเดียวกัน อีฮยอนก็อยู่ในเว็บไซต์ประมูลออนไลน์ ผู้เล่นจำเขาได้ และแน่นอนว่าติดตามเขา อีฮยอนพยายามขายสินค้าหลายครั้ง แต่ก็ไม่เคยดีเท่าครั้งนี้ ชุดเกราะของอัศวินดำหายากพอๆ กับเสื้อกันฝน แต่รองเท้าและถุงมือแวมไพร์ ดาบเซนคอกาทา ถุงมือลายดอกกุหลาบ แหวนของพระสันตะปาปา ทั้งหมดมาจากคณะสงฆ์แห่งเฟริยา อุปกรณ์พิเศษที่พาลาดินใช้ ถุงมือเป็นของธรรมดาในเกม ดังนั้นจึงไม่ค่อยมีค่ามากนัก อย่างไรก็ตามดาบศักดิ์สิทธิ์แห่งออกาทาเป็นของหายากและเป็นที่ต้องการอย่างมาก เนื่องจากบัฟและความทนทานสูงนอกจากนี้คุณยังสามารถใช้พรศักดิ์สิทธิ์ได้วันละ5ครั้ง บางคนที่ดูประวัติการขายสังเกตเห็นสิ่งนี้และเริ่มกระจายข่าว ในไม่ช้ามันก็เริ่มแพร่กระจายเหมือนลมไปยังเว็บไซต์เกมเกือบทั้งหมด ข้อความหลักคือวีจากดินแดนแห่งเวทมนต์วีเดก็เล่นอาร์และกำลังขายไอเทมจากคณะสงฆ์แห่งเฟริยา ทันทีและมีผู้คนจำนวนมากเข้าไปที่การประมูล มาเถอะวีเดเข้าร่วมคณะสงฆ์แห่งเฟริยาแล้วหรอ เขากลายเป็นพาลาดินแล้วหรอ ถ้าพิจารณาจากทั้งทวีปแล้ว ผู้เล่นไม่ถึง100คนด้วยซ้ำที่สามารถเป็นพาลาดินแห่งเฟริยาได้ นอกจากนี้ แม้ว่าการเข้าร่วมอัศวินแห่งราชสำนักจะไม่ยาก แต่การเป็นพาลาดินแห่งคณะสงฆ์แห่งเฟริยานั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย นั่นมันวี แม้แต่ในอาร์เขาก็นำหน้าไปแล้ว ผู้คนในความคิดเห็นพิมพ์ข้อความถึงกัน พวกเขารู้สึกยินดีและประหลาดใจที่วีก็เล่นอาร์ด้วย อย่างไรก็ตาม ผู้เล่นบางคนก็สารภาพอย่างเปิดเผยถึงความผิดหวังของพวกเขา ถ้าคนนี้คือวีจากทวีปแห่งเวทมนต์ พวกเรากำลังเล่นกับตำนาน ใช่แล้ว ดูเหมือนว่าสำหรับเขาแล้ว ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เขาเอาชนะแม้แต่ดันเจียนที่อันตรายที่สุด ที่ไหนที่เขาไป ก็ไม่มีสัตว์ประหลาดเหลืออยู่ สำหรับพวกเราที่จำความสำเร็จของเขาได้ เขามักจะเดินคนเดียว แต่ตอนนี้เขาก็เป็นแค่พาลาดินคนหนึ่งในคณะสงฆ์แห่งเฟริยา นี่มันต่ำกว่าความคาดหวังของเรามาก ใช่เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในทวีปแห่งเวทมนต์ แต่ตอนนี้เขาก็เป็นแค่ผู้เข้าร่วมธรรมดาคนหนึ่งในคณะสงฆ์แห่งเฟริยา รู้ไว้ว่า ตอนนี้ฉันไม่สนใจเขาอีกต่อไปแล้ว ดีสำหรับวีโด แต่ฉันคาดหวังมากกว่านี้ และฮีโร่ก็แก่ตัวลง ความคิดเห็นไหลเชี่ยวเหมือนสายน้ำ มุมมองที่แสดงออกมาจะตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง หลังจากขายบัญชีของเขา วีเดก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของเกมในเกาหลี และตอนนี้เมื่อรู้ว่าวิทเป็นพาลาดินแห่งคณะสงฆ์แห่งเฟรยา ก็มีความยินดีและความผิดหวังปะปนกัน ตอนนี้เขาอยู่ในหนึ่งในสมาคมที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก แต่ก็ยังไม่ใช่ฮีโร่ผู้ไร้เทียมทานเหมือนเมื่อก่อน ค่อยๆผู้คนก็หมดความสนใจในไอเทม อย่างไรก็ตาม แม้ว่าผู้คนจะพูดถึงวีดอ แต่ราคาก็สูงขึ้น ในจุดนี้มีคนหนึ่งเขียนในความคิดเห็นว่า ฉันเพิ่งมาจากอาโลก คนธรรมดาที่พิมพ์ข้อความถูกตำหนิอย่างรุนแรง ใครถามนาย เออนี่สำหรับใครที่ไม่สนใจ ความคิดเห็นที่เสียดสีเรียงรายในทันที จากนั้นชายคนที่เขียนข้อความสั้นๆ เป็นคนแรกก็ตอบอย่างละเอียด ในอาโลกเมื่อประมาณ 5 ชั่วโมงที่แล้ว NPC ทุกคนในทวีปแวร์ซายเริ่มพูดถึงวีเดเขาถูกกล่าวหาว่า จัดการกับตระกูลแวมไพร์ที่ในอดีตเคยเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพกองตักของบันกันตอนนี้ NPC ทุกคนพูดถึงการผจญภัยของเขา และวิธีที่เขาพบโบราณวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของคณะสงฆ์แห่งเฟรียาท่านี่คือวีเดของเรา ฉันตกใจมาก นายว่าไงนะ
ไม่กินข้าวอีกนะ
กองทัพกองตักของบันกัน นั่นเป็นหนึ่งในกองกำลังที่ทรงพลังที่สุดในอาโลกไม่ใช่หรอ เป็นไปไม่ได้ แวมไพร์ธรรมดามีเลเวลสูงกว่า 270 และผู้นำของพวกมัน ลอร์ดโอทริ มีเลเวลสูงกว่า 400 เป็นไปไม่ได้ ฉันไม่เชื่อ ผู้คนไม่สามารถเชื่อรายงานนั้นได้แต่ทุกคนรู้ว่าการได้มาซึ่งวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของคณะสงฆ์แห่งเฟรียและการทำลายแวมไพร์เป็นภารกิจที่ยากมากออกแบบมาสำหรับกลุ่มผู้เล่นระดับสูง เป็นไปไม่ได้ที่จะเชื่อว่าคนคนเดียวจะรับมือกับภารกิจนี้ได้ อย่างไรก็ตาม หลักฐานก็อยู่ตรงหน้าเรา ไอเทมที่ใช้ได้เฉพาะพาลาดินและแหวนจากพระสันตะปาปา ชุดเกราะเป็นสิ่งที่คุณจะได้รับเพียงแค่เข้าร่วมคณะสงฆ์แต่แหวนเป็นสิ่งที่คุณจะได้รับ หลังจากทำคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่เท่านั้น นอกจากนี้ยังมีหลักฐานที่น่าเชื่อถือกว่านั้นอีก นั่นคือของที่ปล้นมาจากแวมไพร์ทั้งรองเท้าและเสื้อโค้ทแวมไพร์ทำให้ความสงสัยทั้งหมดหมดไป อีฮยอนนอนหลับไป4 ชั่วโมงแล้วตื่นก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเขารีบแต่งตัวแล้วไปตลาดซื้ออาหารเช้าและอาหารกลางวันให้พี่สาวไปโรงเรียนแน่นอนว่า โรงเรียนมีโรงอาหารของตัวเอง แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแทบไม่มีใครทานอาหารที่นั่นเลย ปริมาณน้อยมาก และอาหารก็ไม่น่าไว้วางใจ ถ้าเธอเกิดอาหารเป็นพิษขึ้นมา ไม่นะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับเธอที่จะไม่เจ็บป่วย เพื่อสิ่งนี้อีฮยอนจึงยอมอดอาหารเอง น้องสาวของเขากำลังตั้งใจเตรียมตัวสอบ และเขาต้องเตรียมอาหารที่ดีที่สุดให้ นอกจากนั้น เขายังต้องช่วยไม่ให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยวเนื่องจากการขาดพ่อแม่ ดังนั้นในกระบวนการเตรียมอาหาร เขาจึงใส่หัวใจและจิตวิญญาณลงไปทั้งหมด เหมือนปลาในน้ำ เขาเดินผ่านร้านค้าและตลาดทุกแถว ต่อรองราคา และซื้อผักสดและเนื้อสัตว์ ในตอนกลางวันตลาดจะแน่นขนาด และอาหารจะไม่สด ดังนั้นเขาจึงมาแต่เช้าตรู่ทุกครั้ง ทุกครั้งที่เขาจะทักทายพ่อค้าแม่ค้าทุกคน พวกเขาจึงกระตือรือร้นที่จะขายสินค้าในราคาที่ต่ำลง อีไม่ใช่พ่อครัวที่มีประสบการณ์ แต่ด้วยอาว่าเขารู้สึกมั่นใจในความสามารถของตัวเอง มั่นใจถึงขนาดที่คิดว่าเขาพร้อมที่จะทำงานในร้านอาหารได้แล้ว หาวพี่ชาย สวัสดีตอนเช้าค่ะ เพิ่งตื่นเหรอ เมื่อฮยอนกลับมาจากตลาด น้องสาวของเขาก็ออกจากห้องมาขยี้ตา ไปล้างหน้าล้างตาเถอะ เดี๋ยวจะไปโรงเรียนสาย ไม่ต้องห่วง ยังมีเวลาอีกเยอะ อย่าขี้เกียจ ยังไงเธอก็ต้องรีบอยู่ดี รีบไปห้องน้ำเร็ว ก็ได้ บ่นอยู่เรื่อยเลย แล้วพี่ล่ะ เตรียมสอบเจกแล้วหรือยัง อีฮยอนสัญญากับคุณยายว่าจะสอบประกาศนียบัตรการศึกษานอกโรงเรียน แต่จริงๆ แล้วเขาไม่เคยเปิดหนังสือเลย ในช่วงเตรียมสอบ แทนที่จะเรียนภูมิศาสตร์เกาหลี เขากลับเรียนภูมิศาสตร์ของทวีปแวร์ซาย และแทนที่จะเรียนประวัติศาสตร์เกาหลี เขากลับเรียนประวัติศาสตร์ของอาโอท้ายที่สุดแล้ว หากคุณต้องการประสบความสำเร็จในเกม ข้อมูลก็เป็นหนึ่งในองค์ประกอบของความสำเร็จ อย่างไรก็ตาม เขาไม่สามารถบอกน้องสาวได้ แน่นอน ฉันตั้งใจทำงาน ไม่ต้องห่วง ถ้าคิดดูแล้ว เขาก็ตั้งใจทำงานจริงๆ นั่นแหละ โอเค ฉันจะไม่กวน ขณะที่น้องสาวของเขาล้างหน้า อีก็ทำอาหารเช้า ฤดูหนาวมาเยือนและถนนก็หนาวเย็น ดังนั้นเขาจึงเตรียมโจ๊กเผ็ดร้อนรสชาติจัดจ้านแบบออร์แกนิก ข้าว5ชนิด และสลัดต่างๆด้วย ทานให้อร่อยนะครับครับค่ะ หลังจากน้องสาวไปโรงเรียน เขาก็มีเวลาว่างเหลืออยู่เล็กน้อย ถึงเวลาตรวจสอบราคาสินค้าแล้ว อีฮยอนเชื่อมต่อกับเว็บไซต์ประมูล อะไรกันเนี่ย เนื่องจากมือใหม่สแปมความคิดเห็น จำนวนหน้าของดาบบอกซาทาจึงมหาศาล อีฮยอนคาดว่าดาบศักดิ์สิทธิ์แห่งปอกาทาจะขายได้ถึง2ล้านวอน แม้ในกรณีที่เลวร้ายที่สุด อย่างไรก็ตาม ราคากลับเกิน 230,000 วอนไปเพียงเล็กน้อย นี่มันเรื่องไร้สาระอะไรกัน ด้วยความกังวล อีฮยอนจึงเข้าไปดูความคิดเห็น วีเดคุณสุดยอดมาก ฉันอยากใส่ของของคุณจริงๆ แต่ฉันไม่มีเงิน เลยตัดสินใจเข้าร่วมด้วยวิธีนี้แทน คนที่เขียนข้อความตั้งราคาเริ่มต้นไว้ที่ 500 วอนโดยทั่วไปแล้วราคาเริ่มต้นไม่สำคัญ เพราะหลายคนจะเข้าร่วมการประมูลและใส่ราคาเพียง 500 ถึง 1,500 วอน ขอแสดงความยินดีกับการทำภารกิจเฟรยาสำเร็จ จงรักษาตำนานของคุณในทวีปแห่งเวทมนต์ต่อไป คนที่สองที่โพสต์ข้อความเสนอราคา 501 วอน จากนั้นคนอื่นๆ ก็ทำตาม วีเธอโชคดีนะ 502 วอน วีที่นายเจ๋งมาก 503 วอน นับถือเธอสู้ๆ 504 วอน โอ้นายอยู่ในเกมใหม่แล้วใช่ไหม 505 วอน 55 น่าสนใจดี ฉันก็เข้าร่วมด้วย 506 วอน โอ้โหโกงเกา601 วอน เฮ้ย ตามลำดับหน่อย 602 วอน มีผู้คนจำนวนมากเข้าร่วมการประมูล ความสนใจจึงเริ่มเพิ่มขึ้นและผู้คนที่เดินผ่านไปมาซึ่งไม่รู้จักวีก็ได้ยินข่าวลือ และเข้าร่วมด้วย แต่วีคือชายผู้เป็นที่กล่าวขานมากมาย เขากลายเป็นพระรอ หลังจากนั้นไม่นาน จำนวนผู้เข้าชมหน้าเว็บก็สูงถึง 90,000 คนแต่ราคากลับเพิ่มขึ้นเพียง 120,000 วอน แม้ไม่นับการเสนอราคาซ้ำ การประมูลก็มีผู้เข้าร่วมกว่า 60,000 คนข่าวของฮีโร่ที่พวกเขาชื่นชอบทำให้มีผู้คนเข้าร่วมมากขึ้น เฮ้ย ใครกันไอ้ขี้ขลาดที่เสนอราคา 200,000 วอน ถ้านายไม่ทำตามลำดับ ฉันสัญญาว่าจะตามหานายให้เจอ คราวหน้า ระวังตัวด้วย เราจะเริ่มใหม่ที่ 201,000 วอน ลองไปให้ถึง1 ล้านวอนกันเถอะ